สวัสดีครับพบกับผมนะครับแยมจาก 1985 Production นะครับวันนี้นะครับผมมีขาตั้งกล้องตัวหนึ่งนะครับที่จะมาแนะนำนะครับเป็นขาตั้งกล้อง K&F Concept นะครับเป็นรุ่น sa254t2 นะครับขาตั้งกล้องตัวนี้ราคามันก็ไม่สูงนะครับแต่ทีเด็ดของมันเนี่ยคือรับน้ำหนักได้ 10 กิโลนะครับแล้วก็ฟังก์ชันของมันเนี่ยครับมันมีให้ใช้เยอะมากๆนะครับมันเยอะจนผมคิดว่ามันเกินราคาไปเยอะมากเลยนะครับแล้วก็วัสดุของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากเลยนะครับซึ่งถือว่าเป็นขาตั้งกล้องที่ผมเนี่ยเห็นแล้วอยากจะมาแชร์เพื่อนๆเลยครับว่าตัวนี้มันค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีมากเลยครับสิ่งที่ผมชื่นชอบก่อนเลยแล้วกันนะครับก็คือน้ำหนักของมันเนี่ยอยู่ที่ 1.78 กิโลกรัมเท่านั้นนะครับไม่ถึง 2 กิโลครับซึ่งถือว่าเป็นน้ำหนักที่ไม่หนักมากและก็ไม่เบาแต่สำหรับตัวผมเนี่ยแบกขาตั้งกล้องวิดีโอนะครับที่มันมีน้ำหนักสูงๆนะครับก็ทำให้ผมรู้สึกว่าขาตั้งกล้องตัวนี้มันเบาไปเลยนะครับสำหรับวัสดุของมันเนี่ยก็เป็นแมกนีเซียมอลูมิเนียมอลลอยนะครับก็ถือว่าคงทนแข็งแรงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเวลาเราปรับสูงสุดเนี่ยก็ได้ถึง 185 เซนด้วยกันนะครับก็ถือว่าสูงมากๆเลยนะครับแล้วก็พอเรากางต่ำสุดเนี่ยก็จะได้อยู่ที่ 41 เซนครับผมเนี่ยจะมีความคิดแบบไปซื้อขาตั้งกล้องวิดีโอดีกว่าถ่ายได้ทั้งภาพนิ่งทั้งวิดีโอที่มันแข็งแรงและทนทานแล้วก็รับน้ำหนักได้เยอะกว่านะครับขาตั้งกล้องภาพนิ่งเนี่ยมันดูแล้วซื้อแล้วจะไม่คุ้มนะครับจนตอนนี้นะครับพอผมมาเจอตัวนี้ทำให้ผมเนี่ยเปลี่ยน mindset ไปเลยนะครับนั่นก็คือมันรับน้ำหนักได้ถึง 10 กิโลกรัมครับซึ่งขาตั้งกล้องที่เป็นขาตั้งกล้องวิดีโอเนี่ยบางตัวนะครับที่ราคาประมาณนี้มันทำไม่ได้นะครับมันจะรับน้ำหนักได้เพียงแค่ประมาณ 5-7 กิโลกรัมเท่านั้นนะครับในราคาเท่านี้นะที่เป็นขาตั้งกล้องวิดีโอนะต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยทำมาเกินราคาจริงๆนะครับมันสามารถที่จะรับน้ำหนักกล้องที่เราจะถ่ายวิดีโอได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องที่ใส่ rig ใส่อุปกรณ์เสริมต่างๆไม่ว่าจะจอไม่ว่าจะเป็นไมค์นะครับมันก็สามารถที่จะรับน้ำหนักนี้ได้นะครับเวลาเราจะพกพาไปไหนนะครับมันก็พับเก็บได้แบบนี้เลยครับมันจะอยู่ที่ประมาณ 48 เซนเท่านั้นนะครับก็สามารถที่จะเอาไปใส่กระเป๋าได้นะครับเวลาเราใช้งานเนี่ยเราก็แค่เนี่ยฮะ ดึงแบบนี้ แล้วก็ มันก็จะเป็นตัวล็อกมันอย่างนี้นะครับ แค่ดึงออกมาอย่างนี้ ตัวล็อกมันตรงนี้ก็ดึงลงมานิดนึงก่อนแล้วก็ค่อยกดแล้วก็ดันเข้าไปอีก นี่ครับเรียดเลยครับทำแบบนี้ก็สามารถที่จะเอาถ่ายแบบแนวเลียดดินได้เลย โอเคประมาณนี้ครับก็ใช้งานง่ายเลยครับตัวนี้และสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากๆเลยสำหรับงานวิดีโอแล้วนะครับยิ่งยุคสมัยนี้นะครับหลายงานมากๆนะครับเป็นลูกค้านะครับก็จะมาบอกผมนะครับว่าอยากถ่ายแนวตั้งจังเลยแต่ก็อยากได้คุณภาพที่เป็นภาพจากกล้องใหญ่นะครับที่ไม่ใช่สมาร์ทโฟนนะครับซึ่งการถ่ายลักษณะนั้นนะครับถ้าเป็นการถ่ายแบบปกติเนี่ยผมจะต้องมี rig นะครับอย่างกล้องตัวนี้สมมุติเราเอาไปใส่กับขาตั้งกล้องธรรมดาเนี่ยมันจะต้องมี rig แบบนี้นะครับเพื่อที่จะ ต่ออย่างนี้ นี่ ซึ่งมันก็จะต้องลำบากหน่อยนะครับแล้วก็ต้องประกอบ rig ให้วุ่นวายนะครับแต่สำหรับตัวนี้ไม่ใช่เลยครับมันสามารถที่จะปรับได้แบบถ่ายแนวตั้งได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นขาตั้งกล้องภาพนิ่งไงฮะขาตั้งกล้องภาพนิ่งเนี่ยมันสามารถที่จะปรับลงมาอะไรแบบนี้ได้อยู่แล้วนะครับเนี่ยครับก็แค่หมุนตรงนี้เองแล้วก็ หมุนลงมาแบบนี้ครับเราก็สามารถที่จะถ่ายแบบแนวตั้งได้แล้วนะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้ rig อะไรนะครับก็คือเราใส่ธรรมดาแบบนี้นะครับแล้วก็เอียงมาลงมาแบบนี้เท่านี้นะครับเราก็สามารถที่จะถ่ายภาพนิ่งถ่ายภาพวิดีโอได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ตัว rig ตัวนี้นะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยจะถ่ายวิดีโอหรือภาพนิ่งก็ตามนะครับถ้าเราเอียงมาอย่างเงี้ยมันจะรับน้ำหนักได้ประมาณ4กิโลนะครับซึ่งสำหรับผม4กิโลเนี่ยมันเพียงพอมากๆแล้วนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเต็มที่นะครับถ้าจะถ่ายงานเนี่ยก็มีพวกจอมอนิเตอร์มีไมค์มีเลนส์ใหญ่นิดนึงนะครับผมคิดว่าผมเนี่ยคงไม่เกิน2กิโลกว่าแน่นอนครับสำหรับงานของผมนะโอเคครับต่อไปนะครับผมก็จะมาพูดถึงการใช้งานของขาตั้งกล้องตัวนี้นะครับเวลาเราดึงขาออกไปนะครับมันจะเป็น twist lock นะครับ twist lock เนี่ยเวลาใช้งานเนี่ยผมคิดว่าบางครั้งเนี่ยมันใช้งานได้สะดวกกว่าตัว clip lock ซะอีกนะครับวิธีทำนะครับก็คือกำทั้งหมดเลยนี่อย่างเงี้ยกำแล้วก็หมุนนะครับหมุนปลด แล้วก็ดึงออกมาทั้งหมดเลย แล้วก็ไล่ล็อกทีละอันนะครับจนครบนะครับประมาณนี้ครับอันนี้ก็คือวิธีปลดล็อกนะครับซึ่งผมคิดว่าดูครั้งเดียวครับก็รู้แล้วครับมันไม่ได้ยากอะไรเลยและฟังก์ชันนี้นะครับเป็นฟังก์ชันที่วิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งนะครับน่าสนใจมากๆครับมันสามารถที่จะ ทำแบบนี้ได้ครับการที่มันมีฟังก์ชันนี้เข้ามานะครับเราจะเคยเห็นกันใช่ไหมครับมุม top แบบนี้นะครับที่เราเห็นตามพวกเพจต่างๆที่ทำอาหารนะครับเราก็จะคิดว่าเอ๊ะเขาทำได้ยังไงนะครับแต่วันนี้นะครับก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าทำยังไงนะครับก็คือหาขาตั้งกล้องที่สามารถที่จะเอียงได้แบบนี้นะครับแล้วก็ถ่ายลงมาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอากล้องมาเทียบให้ดูลักษณะมันก็จะถ่ายลงมาข้างล่างก็จะเป็นพวกอาหารอะไรเงี้ยครับที่เราทำอาหารไปเป็นคลิปวิดีโอหรือว่าเป็นภาพนิ่งก็ได้นะครับอีกฟังก์ชันหนึ่งเนี่ยเป็นฟังก์ชันที่หลายคนนะครับก็ชื่นชอบกันนะครับฟังก์ชันที่เป็น monopod ครับจะมีบอกนะครับว่าเป็น monopod นะครับวิธีสังเกตนะครับว่าขาไหนเป็น monopod วิธีถอดออกมานะครับก็แค่หมุนครับหมุนปกติเลยเราก็จะได้ monopod 1อันนะครับ monopod มีไว้ทำอะไรนะครับ monopod เนี่ยมีไว้สำหรับงานที่เราเนี่ยจำเป็นต้องโยกย้ายบ่อยๆนะครับแต่ว่าการโยกย้ายของเราเนี่ยก็ต้องการภาพที่นิ่งนะครับดังนั้นนะครับการที่มีตัว monopod ค้ำยันอย่างเงี้ยครับช่วยให้เราเนี่ยถ่ายทำได้แบบค่อนข้างที่จะนิ่งเลยนะครับพอเราถอดมาแบบนี้นะครับเราก็มาถอดตรงส่วนที่เป็นหัวบอลนะครับตรงนี้อีกทีหนึ่งวิธีถอดหัวบอลก็ง่ายๆเลยครับหมุนออกมาธรรมดาเลยครับนี่ เนี่ยเราจะได้2ตัวนี้มาเราก็แค่หมุนตรงนี้นะครับหมุนประกอบกันเข้าไปนะครับคราวนี้เราก็จะได้แล้วนะครับเป็นตัว monopod นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองใส่กล้องให้ดูนะครับแล้วก็สำหรับ plate นะครับจะเป็นแบบ Arca Swiss นะครับ Arca Swiss เนี่ยก็จะมีข้อดีนะครับก็คือล็อกได้แน่นหนานะครับถ้าจะไปเทียบกับ Quick Release นะครับมันก็แล้วแต่งานนะครับ Quick Release เนี่ยก็คืออาจจะเคลื่อนย้ายได้เร็วหน่อยนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยที่เป็น Arca Swiss แบบนี้นะครับรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างที่จะแน่นหนากว่านะครับในส่วนตัวของผมนะครับโอเคคราวนี้เราก็ลองมาใส่กล้องดูนะครับที่เป็น monopod นะเราก็ใส่ลงมาแค่นี้เอง นี่ครับแล้วก็หมุนล็อกนะครับตัวนี้จะมีระดับน้ำมาให้ด้วยนะครับนี่ครับก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายไปไหนต่อไหนได้นะครับเวลาเราต้องการที่เราจะเคลื่อนย้ายไปมาเร็วๆนะครับต้องการความนิ่งด้วยเนี่ยนะครับการที่เราจะใช้ monopod แบบนี้นะครับก็เป็นทางเลือกที่ดีเลยครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันต่อไปกันนะครับในส่วนของความสูงการยืดขานะครับมันก็มีทั้งหมด4 section นะครับสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับการที่เราเนี่ยจะยืดขาตั้งกล้องนะครับผมแนะนำนะครับให้ยืดตั้งแต่ขาตั้งกล้องที่ตัวที่สูงที่สุดก่อนครับอย่าไปเลื่อนข้างล่างนะครับจะสังเกตว่าตัวขาล่างสุดเนี่ยมันค่อนข้างจะเล็กนะครับถ้าสมมติว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ยาวไปทั้งหมดนะครับให้เรามาปรับที่ข้อแรกก่อนครับข้อนี้ข้อบนเนี่ยมันจะมีความมั่นคงมากกว่ามันจะแตกต่างกันเห็นไหมครับโอเคต่อไปนะครับเรากางต่ำไม่พอนะครับเราสามารถที่จะทำให้มันต่ำกว่านี้ได้โดยการสลับหัวตรงนี้ครับมาไว้ด้านล่างตรงนี้นะครับมันก็จะช่วยทำให้ถ่ายใกล้ๆมากๆต่ำมากๆเนี่ยครับเราก็เริ่มจากการหมุนตรงนี้ครับหมุนตรงนี้ให้มันหลวมๆก่อนนะครับแล้วก็หมุนตรงช่วงท้ายนี้ออก โอเคหลังจากนั้นเราก็ดึงออกมานะครับพอดึงออกมาเราก็สอดเข้าไปใต้ล่างนี้ครับ นี่พอสอดเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บ เราก็ ใส่ตัวนี้เข้าที่เดิม มันจะเป็นอย่างนี้นะครับลงมาแบบนี้เราก็ล็อกตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อความแน่นหนาโอเคมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับกลับหัวแบบนี้เลยแล้วเราก็ใส่กล้องด้านล่างนี้นะครับก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยถ่ายงานได้แบบใกล้มากๆเลยครับแล้วมันก็จะได้มุมที่ต่ำมากๆเลยนะครับขากล้องตัวนี้นะครับใช้ได้หลายรูปแบบจริงๆครับก็จะมีกระเป๋ามาให้ด้วยนะครับค่อนข้างที่จะดูแข็งแรงนะครับแล้วก็พกพาง่ายนะครับมีแบบถือแล้วก็มีแบบสะพายได้นะครับนี่แบบนี้และในส่วนของราคาค่อนข้างที่จะคุ้มค่าแล้วก็สเปคเนี่ยเกินราคาเยอะเลยครับราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่ 3,519 บาทเท่านั้นนะครับราคามันไม่ได้เยอะเลยนะครับถ้าเทียบกับสเปคนะสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับอยากได้ขาตั้งกล้องตัวนี้นะครับผมก็ทำ link ใต้ล่างของคลิปวิดีโอนี้ไว้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Shopee หรือ Lazada นะครับก็มีครบเลยครับสรุปนะครับสำหรับขาตั้งกล้อง K&F Concept รุ่น 254T2 ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับราคามันอยู่ที่ 3,519 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็วัสดุของมันเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะไม่ก้องแก๊งนะครับแข็งแรงเลยใช้งานได้ดีมากๆครับในส่วนของตัวผมเนี่ยที่เอาไปใช้งานนะครับก็รู้สึกว่าอย่างตัวล่าสุดที่ผมไปถ่ายเนี่ยมันเป็นงานภาพนิ่งนะครับถ่ายอาหารนะครับก็สามารถใช้งานได้อย่างดีนะครับแล้วก็ฟังก์ชันการปรับการใช้งานได้ง่ายนะครับสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับก็รับน้ำหนักได้ถึง 10 กิโลกรัมเลยนะครับโดยน้ำหนักตัวของมันเนี่ยอยู่แค่ 1.78 กิโลเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ฟังก์ชันของมันเนี่ยมีให้เลือกใช้เยอะมากครับอย่างตัวผมเนี่ยก็คงใช้ฟังก์ชันของมันไม่หมดแน่นอนเลยครับไม่ว่าจะเป็นถ่าย top view หรือว่าจะเป็นถ่ายเอียงข้างลงมานะครับแล้วก็ถ่ายแบบมุมต่ำนะครับแล้วก็ทีเด็ดของมันก็คือหมุน monopod ออกมาเอาไปใช้งานได้นะครับและขาตัวนี้นะครับก็ปรับความสูงได้ถึง 185 เซนด้วยกันนะครับก็ถือว่าสูงมากๆเลยนะครับแล้วก็ปรับต่ำสุดได้เนี่ยอยู่ที่ 41 เซนติเมตรนะครับแล้วก็พับเก็บเนี่ยก็จะอยู่ที่ 48 เซนติเมตรนะครับโอเคครับแล้วก็มาในส่วนที่ผมเนี่ยอยากให้มันมีเพิ่มเติมมานะครับถ้ามีเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยผมคิดว่ามันจะคงจะเป็นขาตั้งกล้องที่สมบูรณ์แบบมากๆเลยนะครับก็คือส่วนล่างสุดของมันเนี่ยครับที่เป็นยางเนี่ยผมอยากให้มันมีเดือย ตรงเดือยเนี่ยมันสามารถที่จะไปปักกับดินได้นะครับเพิ่มความมั่นคงให้กับการถ่ายภาพของเรานะครับด้วยความที่มันรับน้ำหนักได้เยอะมากๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็สามารถที่จะถ่วงน้ำหนักได้นะครับโดยตรงนี้แต่บางครั้งนะครับมันไม่สะดวกนะครับถ้ามันมีเดือยตรงนี้แหลมๆออกมาหน่อยนะครับแล้วก็ปิดได้อะไรเงี้ยแบบนี้ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะครับแต่ถ้าเพิ่มนิดนึงเนี่ย perfect เลยครับและอีกสิ่งหนึ่งนะครับก็อยากจะให้มีตัวที่เป็น handle นะครับตัว pan ตัว tilt นะครับเพราะว่าด้วยตัวของมันเนี่ยมันรับน้ำหนักได้เยอะมากๆนะครับถึง 10 กิโลกรัมนะครับสามารถใส่กล้องวิดีโอได้เลยนะครับการที่จะเพิ่มในส่วนของ handle ที่สามารถ pan tilt ให้มาเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ make sense เข้าใจได้เลยนะครับมันจะไม่ใช่ขาตั้งกล้องแค่ภาพนิ่งอย่างเดียวแล้วครับมันเป็นขาตั้งกล้องที่สามารถที่จะถ่ายวิดีโอได้เลยนะครับถามว่าขาตั้งกล้องตัวนี้เหมาะกับใครนะครับขาตั้งกล้องตัวนี้เหมาะกับผู้เริ่มต้นนะครับที่จะต้องการที่จะเอาไปใช้งานนะครับในไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอที่ตั้งแล้วพูดแบบนี้นะครับหรือจะไปถ่ายสัมภาษณ์ interview ในงานวิดีโอเนี่ยตั้งเฉยๆเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็ถ่ายภาพนิ่งเนี่ยจะลาก speed ให้ช้านะครับก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่าขาตั้งกล้องตัวนี้ค่อนข้างที่จะมั่นคงแข็งแรงมากๆเลยนะครับและสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตาม 1985 Production นะครับก็สามารถกดติดตามไว้ได้เลยนะครับผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับเทคนิควิธีการถ่ายภาพนิ่งถ่ายวิดีโอนะครับรวมถึงการตัดต่อนะครับแล้วก็จะมาแนะนำพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับการถ่ายทำนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ